ใครมีแผลเป็นหรือว่าหลุมสิวเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาบอกว่า PRP เนี่ยคือเลิศสุดในการรักษาแผลเป็น แล้วหลุมสิวแผลผ่าตัด แผลคลอดน้องจะรักษาได้ไหม จริงหรือมั่วนิ่มมาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเชอรี่นะคะ แพทย์ผิวหนังและชะลอวัย วันนี้หมอเชอรี่จะชวนมาเช็คว่า PRP รักษาแผลเป็นจริงหรือมั่วนิ่มค่ะ PRP หรือ Platelet Rich Plasma คือเลือดส่วนที่มีความเข้มข้นของเกล็ดเลือดมากที่สุดค่ะ ซึ่งเจ้าเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมแผลใหม่อีกรอบหนึ่ง เหมือนกับเป็นการรีสตาร์ทกระบวนการซ่อมแซมของร่างกาย ก็จะทำให้แผลเป็นหรือว่าหลุมสิวเนี่ยเขาตื้นขึ้นมาค่ะ PRP ที่นำมารักษาต้องเป็นเลือดของคนไข้เองค่ะ ตรงนี้เราใช้ข้ามกันไม่ได้นะคะ ของใครก็คือของคนนั้น เพราะฉะนั้นคำกล่าวที่ว่า PRP สำเร็จรูปเนี่ยมีไหมคำตอบก็คือไม่จริงนะคะ เพราะว่าต้องใช้เลือดของคนไข้เองค่ะ ซึ่งเราสามารถนำตัว PRP เนี่ยมารักษาแผลเป็น รวมถึงการรักษาหลุมสิวได้เช่นกัน ในบางเคสเนี่ยหมอก็จะใช้การทำ PRP ควบคู่กับการทำเลเซอร์ หรือการทำ microneedle เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ รักษาได้ค่ะ แต่หมอแนะนำว่าควรรักษาแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์แบบถาวรด้วยค่ะ สำหรับการรักษาแผลเป็นด้วย PRP ก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกหลังทำ โดยทั่วไปแล้วต่อการรักษาหนึ่งครั้งก็จะดีขึ้นประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าหลุมสิวมีไม่เยอะมาก หมอคิดว่า ห้า ครั้งก็ควรจะเพียงพอนะคะ แต่ว่าในบางรายที่หลุมสิวเป็นมากๆ หรือว่าเป็นลึก ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำการรักษามากกว่า สิบ ครั้ง โดยแต่ละครั้งก็ห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ เจ็บนิดหน่อยค่ะ ก็ถ้าให้เทียบนะคะ หมอก็ให้ ห้า คะแนนเต็ม สิบ คะแนนค่ะ แต่เพื่อความสวยเนี่ยเราก็ต้องยอมค่ะ หลังทำอาจมีผิวแดงหน้าแดงรวมถึงเป็นรอยช้ำได้ จริงๆสำหรับคนที่ทำ PRP นะคะ หมอแนะนำว่าควรพักหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ควรทำ PRP นะคะ คือคนที่มีภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ หรือคนที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ รวมถึงคนที่มีภาวะติดเชื้อ เป็นโรคทางด้านภูมิคุ้มกัน หรือเป็นโรคตับค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้ PRP เพื่อรักษาปัญหาอื่นๆอีกค่ะ เช่นเรื่องของผมร่วง ริ้วรอยเหี่ยวย่นบริเวณใบหน้า ออฟฟิศซินโดรม เส้นเอ็นอักเสบ ข้อเข่าเสื่อม รวมถึงยังมีงานวิจัยบางชิ้นนะคะ ที่ระบุว่า PRP เนี่ยสามารถรักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยค่ะ สรุปนะคะ PRP รักษาแผลเป็นจริงหรือมั่วนิ่ม PRP สามารถใช้รักษาแผลเป็นได้ค่ะ โดยอาจทำควบคู่กับการทำเลเซอร์ หรือการทำ microneedle เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดียิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในคนไข้บางกลุ่ม เช่นคนไข้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำ การแข็งตัวของเลือดผิดปกติ คนที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เป็นโรคภูมิคุ้มกัน มีภาวะติดเชื้อ หรือว่าเป็นโรคตับ ก็ไม่ควรที่จะรักษาด้วย PRP นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่แพงที่สุด แต่คือสิ่งที่เหมาะสมกับสภาพผิวและโครงสร้างใบหน้าของเราค่ะ หากไม่แน่ใจหมอเชอรี่ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK ค่ะ คลิปหน้าอยากให้หมอพูดเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ